วันตอมพึ่งพึ่งกูขี้เดียดไว้บอกแม่งวันตอมพึ่งพึ่งอยู่ บาทเอาไม่มั่วจักร่อนไหนแม่งวันตอมบาทสองมันตอมสองร่อนพร้อม รับบ่ได้อีหลี บ่ลงไปน้ำแม่ง บ้านสิไปซื้อเอาเลยเอาโลด ไปล้างน้ำมันก็น้ำสีแดง ให้น้ำราดสักกันหนึ่งแดงบอกทุเรียน
บักทุเรียนนี่หว่า <laughs> มันสิไปลากจั่งใดแล้ว
ล้างแล้วทีเดียดไหม อีปอบอีอีปอบไปขายขายเป็นวันต่อมากูยังอีพี่ปอบ กูทวน ว่าชีพแล้วกูหลงรอบถิ่มแม่กูยังงานกูแทงไทยมาต่อมันหยิบใส่ถุงไว้มึงพร้อม
ตาลายแล้วบ่แม่นแล้วเซา
บอกให้แม่งไปน้ำไปน้ำกูว่าเรื่องกูว่ามันไปซื้อเงินเอาไปเรื่อยเขาไปสั่งไปอีปอบแม่อีปอบก็สั่งบ่ใส่ถุงบาทนี่ อีขายนั่น
โพดโพ
นามันแต่แต่งตัวว่าสั่น
โพดโพคักเด้เย็น
ขายของมึงอีปอบมึงบ้านตอมมึง ใจโลกมาก อันมันเงินกูก็บ่เอาพอมันบ้านตอมเบาอีบางสีพอ
จักตอบอยู่ไสนี่พี่น้องบักทุเรียนนะ
ตอมสองตัวเรียกตัวหนึ่งจับบ่หนีง่ายกูจะลงไปไล่พอเปิดประตูบ่ออกดื้อ
บักทุเรียนนะพี่น้องนี่
ออกมาศูนย์แห้งก็ไว้ออกมา
นี่มันก็อยู่ในถุงยางดีแหมโอ้ว่ะ